เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2565 เวลา 13:30 น.พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 นำกำลังพลและนักศึกษาวิชาทหาร จัดกิจกรรมปลูกปอเทือง เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการปรับสภาพและการบำรุงรักษาดิน ให้มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูก ณ แปลงปลูกโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จำนวน 3 ไร่ ตลอดจนประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ร่วมปลูกปอเทืองในพื้นที่ว่าง หลังจากการเพาะปลูก เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพดิน เตรียมการเพาะปลูกในห้วงถัดไป ซึ่งเป็นมติจากการประชุมขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ที่มีมติสนับสนุน และร่วมกันผลักดันให้มีการจัดตั้งวันดินโลก เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรดิน ทั้งนี้สาเหตุที่กำหนดให้วันดินโลกตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมนั้น สืบเนื่องจากการประชุมสภาโลกแห่งปฐพีวิทยา สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ตระหนักถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการพัฒนาทรัพยากรดิน โดยเฉพาะการพัฒนาด้านการเกษตร จึงได้เลือกวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นวันดินโลก พร้อมกันนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้นำกำลังพลปลูกหญ้าแฝกรอบบ่อน้ำในโครงการทหารพันธุ์ดี เพื่อป้องกันการพังทลายของตลิ่ง และร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ เป็นแหล่งอาหารให้กับกำลังพลและครอบครัวต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน